วันนี้เขาปักหลักดีเดย์กันเอาไว้ว่าเดี๋ยว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สส จากอดีตพรรคก้าวไกลจะไปสังกัดพรรคใหม่จะตบเท้าไปกัน แล้วก็กลับไปสู่รังเดิม ซึ่งเคยเป็นที่ทำการของพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
ที่อาคารไทยซัมมิททาวเวอร์น่าจะอยู่ที่ชั้นห้ากัน คราวนี้ส่งคุณอรรถพล ภิญโญเกาะติดตั้งแต่ชั้นล่างตรงโถงเลย ดูบรรยากาศกันหน่อยว่ามีใครมาใครไปกันแล้วหรือยังบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคุณอรรถพล ภิญโญรายงานมาจากอาคารไทยซัมมิทครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่อาคารไทยสมิตเช้าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะครับมีเหล่าบรรดาสสของอดีตพรรคอนาคตก้าวไกลนะครับเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมประชุมสามัญใหญ่ของพรรคถิ่นกาขาวเพื่อจะลงมตินะครับเลือกหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เรามาดูบรรยากาศสดๆที่บริเวณหน้าโถงลิฟต์นะครับที่จะเข้าไปยังอาคารนะครับก็มีบรรดาสื่อมวลชนมารอทำข่าวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาสสของอดีตพรรคก้าวไกลทยอยเดินทางมานะครับวันนี้มีการนัดหมายกันในเวลา เก้านาฬิกาเพื่อที่จะประชุมสามัญของพรรคถิ่นกาขาวเพื่อจะเลือกหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับซึ่งก็หลังจากที่ได้มีการประชุมกันนะครับของสส อดีตพรรคก้าวไกลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีมติเห็นตรงกันนะครับว่าจะเสนอชื่อนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับเป็นหัวหน้าพรรคถิ่นกาขาวคนใหม่โดยก็จะเสนอชื่อนี้แหละครับให้กับที่ประชุมของพรรคถิ่นกาขาววันนี้ให้การรับรองเพื่อที่จะเป็นหัวหน้าพรรคขณะเดียวกันในชื่อของคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับก็ถูกปรับลงมาเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้อยู่ในกรรมการบริหารพรรคเนื่องจากว่าอาจจะสำรองไว้สำหรับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
นูญและ หมายผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมือง ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง
ก้าวไกลพบหนึ่งแสนคนพอดี
เกิดขึ้นในอนาคตก็ยังมีคุณสิริกัญญาที่ยังไม่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีชื่อของทางด้านของคุณ
เราก็อยากที่จะขอร้อง
สรายุทธใจหลักนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
หนึ่งแสนท่านนะคะให้ไปกับเราต่อบ้านใหม่ บ้านหลังใหม่เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วย
เป็นเลขาธิการพรรคถิ่นกาขาวด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับเมื่อมีมติเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะมีการขอมติจากที่ประชุมเพื่อที่จะเปลี่ยน
ขอบพระคุณ
ครับ อันนี้ก็คงเป็นเสียง
ชื่อพรรคด้วยซึ่งก็มีรายงานว่ามติจากที่ประชุมของเมื่อคืนนี้ของสส
ของทางอดีตพรรคก้าวไกลนะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชน
มีมติว่าจะให้ใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนนะครับก็คือจะเปลี่ยนชื่อจากถิ่นกาขาวเป็นพรรคประชาชน
มีคำถามเรียนเชิญได้เลยครับน่าจะมีเวลาสักสี่สิบห้านาที For the international press, we'll, we'll handle questions now, but let uh,
ครับก็จะดำเนินการ ตามกระบวนการ ของกกตต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งก็จะมีการทางกรรมการบอกว่าจะมีการกำชับไปยังกกตนะครับเพื่อที่จะให้ทางด้านกกตนั้นรีบรับรองชื่อพรรคใหม่เร็วๆนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของสภาต่อไปด้วยนะครับ
let's go in turns. Uh, ครับเชิญครับ ฐานในการตีความ รัฐธรรมนูญและกฎหมายผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมือง
ขณะเดียวกันนะครับแม้ว่าทางด้านของ พรรคก้าวไกลจะถูกยุบไปแล้วนะครับแต่ว่ากรรมการ
ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง
ก้าวไกลพบหนึ่งแสนคน
บริหารพรรคที่ยังจะเป็นชุดใหม่เนี่ยนะครับก็ยังจะต้องเผชิญกับอีกหนึ่งปัญหาอีกหนึ่งคดีนะครับก็คืออยู่ที่ปปชนั่นเองกรณีที่ สี่สิบสี่ สสนะครับไปร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับซึ่งอยู่ในการพิจารณาของปปชซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้าน
ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง
ก้าวไกลพบหนึ่งแสน
ของ เลขาธิการปปชเองก็เปิดเผยนะครับว่าเตรียมที่จะมีการเปิดไต่สวนสสทั้ง สี่สิบสี่ คนแล้วนะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับก็จะแล้วเสร็จในคดีนี้ด้วยทั้งหมดนะครับ
เราก็อยากที่จะขอร้อง หนึ่งแสนท่านนะคะให้ไปกับเราต่
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่า เก้านาฬิกาจะเป็นการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็ สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับทั้งหัวหน้าพรรคชุดใหม่กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่รวมถึงชื่อของพรรคชื่อใหม่ด้วยนะครับว่าจะเป็นพรรคประชาชนอย่างที่มีมติไปแล้วเมื่อคืนนี้หรือไม่อย่างไรครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณอรรถพล ภิญโญนะคะ ก็ปักหมุดรอกันได้เลยเที่ยง
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มเติมในห้องข่าวภาคเที่ยงแน่นอนคุณกฤษดา
อ่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อพรรคไหม
อืม
เอออยากรู้เหมือนกัน
ถิ่นกาขาวชาววิไล
เออหัวหน้าพรรค
อืม
เออ
จะเป็นใครด้วยนะ
เพราะว่าถ้าพิจารณาจากชื่อเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อมันอาจจะออกจะแบบอาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของพรรคเขาหรือเปล่าบางทีเดี๋ยวเขาจะเห็นใครแว่วๆพรรคประชาชนอะไรสักอย่างมาไหม
พรรคประชาชนหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวลองดูแล้วก็
เที่ยงนี้รู้กัน
ตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ค่ะ
อาจจะสลับกันอาจจะยังไม่ได้ปิดซองเอออาจจะต้องรอกันอีกทีนึง
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ